ค่ะ เป็นกรรมการค่ะ
เป็นกรรมการเหรอครับมีกรรมการเยอะไหมครับ
มี ในยุคแรกๆเราก็ต้องการที่จะให้มีคนเข้ามาคือเราจะให้ตำแหน่งหลายๆคนนะครับเพื่ออยากให้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหลักหนึ่งให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันมีจะบอกว่ามีประมาณเกือบ20
อืม
คนนะครับ
20 คนเอาขออนุญาตถามนิดนึงครับชื่อชมรมของพี่นี่ชื่อชมรมหัวเราะบำบัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วชมรมหัวเราะบำบัดเนี่ยนะครับมีมานานหรือยังครับ
เราจัดทำกิจกรรมตัวนี้ตั้งแต่ปี 47 โดยที่ชมรมตัวนี้
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ปี 48 ถึงปัจจุบันนี้ประมาณได้ประมาณ6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้วเหรอครับ
6 ปีแล้วครับ
จริงๆแล้วจัดตั้งชมรมนี้ขึ้นเพื่ออะไรครับ
จะตั้งเพื่อหนึ่งก็คืออยากจะให้ศาสตร์ตัวนี้เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะบำบัดนะครับ
ครับผม
โดยที่เหมือนกับว่าเราจะมีทางบำบัดอย่างอื่นมามากมายแล้วในเรื่องของการที่เราจะออกเต้นก็ตามหรือว่าร้องเพลงก็ตามแต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับการผสมผสานระหว่างแพทย์แผนตะวันออกกับแพทย์แผนทางตะวันตกนะครับออกท่าทางด้วยและออกเสียงไปด้วยนะครับ
อ๋อแสดงว่าการหัวเราะบำบัดนี่จริงๆแล้วมีมานานแล้วใช่ไหมครับ
มีมานานแล้วครับมีมานานแล้วโดยที่ต่างประเทศก็จะมีในเรื่องของตัวอินเดียก็ตามหรือว่าทางเยอรมันก็จะมีของเขาญี่ปุ่นก็จะมีอีก
เหรอครับ จริงๆแล้วเป็นศาสตร์ของชาวเอเชียหรือว่าเป็นศาสตร์ของชาวยุโรปกันแน่ครับหรือว่า
ของไทยแตกต่างกับที่อื่นทุกที่ครับ
ของไทยก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเราเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วชมรมที่จัดตั้งขึ้นนี่ครับมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
มีการร่าง
ถูกต้องเลย
เป็นถูกต้องครับเพราะชมรมไม่ต้องจัดตั้งมาเป็นในเรื่องของตัว
อ๋อ
ไม่ต้องมีกฎหมายไม่ใช่มูลนิธินะครับ
อ๋อ อ๋อเพราะบางคนอาจจะฟังชื่อแล้วเอ๊ะชมรมนี้มีด้วยเหรอ
ครับ
จริงๆแล้วมี6 ปีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็จัดตั้งขึ้นเพื่อบำบัดทีนี้ครับมาถามนิดนึงครับเห็นบอกว่าหัวเราะบำบัดเนี่ยเราบำบัดอะไรได้บ้างครับ
จริงๆในเรื่องของการหัวเราะบำบัดคือเราบอกแล้วเมื่อกี้บอกว่าในเรื่องของเสียงแล้วก็ท่าทาง
ครับผม
ตัวเสียงเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของการบำบัดอวัยวะภายใน
ภายในเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็สมมติว่าเราหัวเราะนี่เราต้องใช้อวัยวะภายใน
เสียงที่เกิดขึ้นเป็นการสั่นสะเทือนอวัยวะภายในนะครับ
เสียงที่เกิดขึ้น อ๋อพูดง่ายคือตั้งแต่ปากลงไปเลย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้อย่างที่บอกไปว่าภายในนี่คือบำบัดอะไรได้บ้างครับ
ก็คือมีทุกส่วนเช่นนะครับลำไส้กระเพาะอาหารปอดม้ามแล้วก็หัวใจ
ครับผม อ๋อ ทุกส่วนที่เราใช้ในการหัวเราะ
ใช่ครับ
จะถูกบำบัดไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ประโยชน์ของการหัวเราะเนี่ยครับ หัวเราะแล้วเราได้อะไรครับผมเคยได้ยินเขาบอกว่าหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยาวขึ้น1 นาที จริงไหมครับอันนี้
แต่หัวเราะบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับเป็นบ้านะครับ
<laughs>
ตั้งตรงนี้เราก็มีงานวิจัยมาจุดหนึ่งเขาบอกว่าเราหัวเราะ1 นาทีเท่ากับ เราออกกำลังกาย30 นาที
หัวเราะ
ขอโทษ5 นาทีครับ5นาที
หัวเราะ1 นาทีหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งนาทีเท่ากับออกกำลังกาย
ใช่ครับ ใช่ครับเอา ประเด็นก็คือเหงื่อไม่ออกนะเหงื่อไม่ได้ออกนะครับแต่ประเด็นก็คืออวัยวะภายในถูก
ครับผม
เสียงหัวเราะ นะครับแค่ 5 นาทีเท่านั้น้เอง
โอ
นะครับ
ทีนี้ไล่ให้ฟังสักนิดนึงครับว่าอวัยวะที่เราจะถูกบำบัดนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่เมื่อกี้เพราะว่า
มันจะมีเรื่องของเสียงนะครับจากเสียงก็คือมาจากตั้งแต่ท้อง
ครับผม ครับท้อง
นะครับท้องอก คอแล้วก็ใบหน้า
เอ๊ะทำไมหัวเราะแล้วถึงท้องถึงได้บำบัดด้วย
มันจะมีเสียงโอจะเน้นที่ท้องในการบำบัด นะครับอวัยวะที่ท้องก็จะถูกบำบัดไปด้วยจะ
อ๋อ แสดงว่าเราไม่ได้หัวเราะที่ปากอย่างเดียวไม่ใช่หัวเราะฮ่าฮ่าไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่ครับเราจะใช้โทนเสียงแต่ละโทนเสียงในการกระตุ้นอวัยวะต่างๆนะครับถ้าเป็นท้องมันก็จะมีตั้งแต่อะไรครับลำไส้
ต้องออกมาจาก อ๋อ ครับ
กระเพาะอาหารแล้วก็ในเรื่องของการขับถ่าย
ครับผม ครับผม
นะครับคนที่นอนไม่หลับก็เน้นในเรื่องของตัว ท้องหัวเราะได้ นะครับนอนไม่หลับในช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร
ช่วยในการย่อยอาหารด้วยครับเอาทีนี้เรากลับไปที่เมื่อกี้ก่อนเห็นบอกว่าบำบัดได้หลายอย่าง
ใน
เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วคร่าวๆพี่สุวิทย์บอกไปแล้วคร่าวๆว่า ย่อยอาหาร
ครับ
นอนไม่หลับก็ช่วยได้เหรอครับ
นอนไม่หลับช่วยได้ครับ
นอกจากนั้นมีช่วยอะไรได้อีกครับ
ก็มาที่เรื่องของปอดก็คือเรื่องของการหายใจ
ครับ
เรื่องของการหายใจจะได้ในเรื่องของเม็ดเลือดแดง
เม็ดเลือดแดงอ๋อเพราะว่า
เม็ดเลือดแดงก็จะเพิ่มขึ้น
จะถูกสูบฉีดเข้าไปฟอกโลหิต
ใช่ครับได้ดีขึ้น
อ๋อ
แล้วก็มาที่คอคอก็จะช่วยในเรื่องของ
ครับ
น้ำย่อยที่มันจะคือเขาบอกว่าเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ
กรดไหลย้อนอ๋อเขาบอกว่ากรดไหลย้อนในปัจจุบันเนี่ยคนไทยเป็นกันเยอะเลย
ใช่ครับโรคเครียดพวกนี้ครับ
บำบัดได้
ก็ยังบำบัดได้
ไม่ต้องไปหาหมอเขาไหนเขาบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนแล้วรักษาไม่หายไม่จริง
เขาบอกว่าโรคส่วนมากของโรคของคนไทยเนี่ยประมาณ 90% เกิดจากจิตใจเรา
ครับผม จิตใจเหรอครับ
จิตใจของเราคือตัวปัญหาที่ทำให้เกิดขึ้นแต่ถ้าเรา หากิจกรรมอื่นๆทำรวมถึงหัวเราะบำบัดจะทำให้เราไม่เป็นโรค นะครับ
นะครับทีนี้คร่าวๆหน่อยครับเพราะกี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าการหัวเราะนี่มีนะครับช่วยในเรื่องของการท้องคอนะครับทีนี้เรามีวิธีการหัวเราะอย่างไรบ้าง
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคุณอังคณานะครับคุณอังคณาก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้หัวเราะบำบัด
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็
กี่ปีแล้วครับ
หัวเราะมาสองสามมา4 ปีได้แล้วค่ะ นะ มา4 ปีได้แล้วค่ะ
สี่ปีอะครับ
ค่ะ
แล้วครับแล้วก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่เราจะมาเข้าหัวเราะบำบัดเนี่ยครับเรามีอาการยังไงเอ่ยถึงต้องเข้าหัวเราะบำบัด
ค่ะ อ๋อก็แบบว่า ความอ้วนพุงนี่เป็นชั้นเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยค่ะ
อ๋อมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อพอหัวเราะนี่โรคภัยต่างๆน้อยลงเหรอครับ
น้อยลงค่ะแล้วก็น้ำหนักก็ลดนะคะโดยที่เราไม่ต้องอดอาหารค่ะ
อืม
น้ำหนักนี่ลดไปต้องเล่นมาอยู่2
อืม
ปีนะคะน้ำหนักลดไป8 กิโลค่ะ
8 กิโลเลยเหรอครับ
ค่ะไม่ต้องลดอาหารเลยค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ค่ะ
จะบอกผมก็ตกใจเลยนะ
อั
<laughs> แล้ว
เพราะว่าในความ
นนี้
ก็
รู้สึกว่าคือถ้าคนสูงวัยจะเป็นการอ้วนง่าย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ใช่ไหมครับ
อาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะเผาผลาญไม่หมดก็จะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นสะสมเอาไว้
ใช่ผมก็เลยบอกนำตัวอย่างที่ดีนะครับของคุณอังคณาก็บอก
อืม
สัปดาห์ละ1 ครั้ง
สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ
ครั้งละกี่ชั่วโมงครับ
ครั้งหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อพูดง่ายๆก็คือว่าอยู่ที่บ้านก็สามารถฝึกทำแบบนี้เอง
ค่ะ
แต่อยากให้เจิดมีมาเป็นกลุ่มดีกว่าครับเพราะ
ที่บ้านได้ มาเป็นกลุ่มจะดีกว่า
มาเป็นกลุ่มเพราะเหมือนกับว่าเขาบอกว่าถ้าเราเครียดแล้วเราเล่าเรื่องความเครียดเล่าเรื่องอกหักเพื่อนก็จะตอบฉันอกหักกว่าฉันเคยเครียดกว่า
ครับ อ๋อใช่ทุกคนก็จะพูดแต่เรื่องทุกข์ใส่กัน
ใช่ไหมครับ ใช่ นะครับในส่วนของหัวเราะบำบัดก็คือเราไม่ต้องเล่าอะไรทั้งสิ้นเราหัวเราะใส่เขาแล้วเขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมเราแปลกจังเลยเขาไม่เคยเห็นว่าเราหัวเราะอะไร
ครับผม
แล้วมันจะเป็นการหัวเราะโต้ตอบกัน
หัวเราะแบบโต้ตอบพูดไปพูดมาแล้วรู้สึกว่าเพื่อนๆเริ่มจะงงแล้ว
เป็นการโต้ตอบ
อยู่ดีๆก็หัวเราะเลยเหรอครับ หรือว่าเราฝึกทำ
อะไรคะ เราต้องไปฝึกค่ะ
อ๋อฝึกทำก่อนใช่ไหมครับ
ฝึกหายใจเข้าแล้วก็เปล่งเสียงออกมาค่ะ
หายใจเข้าแล้วก็เปล่งเสียงออกมา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาถึงขั้นตอนแล้วครับพี่สุวิทย์
ครับ
ครับวิธีการหัวเราะเนี่ยมีอย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วเรื่องของหัวเราะบำบัดเราจะแบ่งออกมาเป็น4เสียงนะครับ
ทำยังไงกันบ้าง สี่เสียงครับผม
4 เสียงคือเสียงโอ
โอ
อ่ะคุณอังครับสาธิตครับ
โอ้โอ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 
ดังๆดังๆดังๆ
โอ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 
โอโอโอ เป็นเสียงโอ
เสียงโอครับเสียงโอ
โอค่ะ
อ่ะเพื่อนๆนะครับชาวสมาชิกที่อยู่ที่นี่ทำตามลองทำตามดูผมเชื่อว่าแรกๆหลายๆคนอาจจะเขิน เนาะเป็นทุกคนไหมครับที่เลย
เป็นทุกคนครับผมเองผมก็เป็น มันเป็นศาสตร์ใหม่ครับถ้าเราลองทำดูนะครับเสียงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของจิตใจที่อยู่ภายในถ้าเรามีความเครียดเขาบอกว่าให้ออกดังๆเพื่อเป็นการล้างจิตไปด้วยในตัว
เขิน อ่ะ ครับ ล้างจิตด้วยเหมือนเราเล่น
ล้างจิต
เครื่องเล่นอะไรสักอย่างแล้วเรากรี๊ดออกมาคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ครับ
ลักษณะเดียวกับอย่างนั้นเลยอ่ะกลับไปที่เสียงแรกก่อนนะครับ
ใช่ครับ
สมาชิกนะครับเพื่อนๆน้องๆหนูๆ
อันนี้จะช่วย
มองนะครับมองนะ
ลองทำตามดู
ให้ลดเบาหวานด้วยนะคะ
นี่
เบาหวานเหรอครับ
ค่ะแบบว่าพอไปเช็คนะคะแบบหมอบอกเริ่มเป็นเบาหวานแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วบอกหมอนะอย่าเพิ่งให้ยานะคะแล้วไปเล่น12ครั้งนะคะ3 เดือนแล้วก็ไปเช็คเลือดใหม่นะคะเบาหวานไม่ขึ้นค่ะไม่เป็นค่ะ
ครับ เบาหวานไม่ขึ้น
ค่ะ
หัวเราะนี่คุมน้ำตาลได้ด้วย
ค่ะคุมน้ำตาลได้ด้วยค่ะ
แส
ไม่ต้องเสียค่ายา
ไม่ต้องเสียค่ายาค่ะแล้วก็แก้ช่วยแก้ท้องผูกด้วยนะคะคนท้องผูกก็ไม่
ดงว่า แก้ท้องผูกด้วย
หายด้วยค่ะ
แสดงว่าอาจจะอย่างที่พี่สุวิทย์บอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นที่จิตใจเรามากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะกลับมาที่เสียงแรกก่อนครับยังไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองทำตามให้สมาชิกของเราลองทำตามรวมถึงน้องๆที่อยู่ที่บ้านด้วยอ่ะเสียงแรกเสียงโอครับอ่ะอีกสักครั้งนึงครับ
โอ้ โอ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 
นะครับโอ อันนี้
จะบอกคุณอังยังเกรงอยู่จริงๆบอกให้สายตาเราต้องมองไปตรงกลางถ้าอยากให้มองกล้องนี่
ธ
มองกล้องเอาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้
รรมดาเขิน
เกิดอยู่ครับ
อ่ะอีกขออีกครั้งนะครับขออีกครั้งหนึ่ง
โอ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 
อ่ะพี่สุวิทย์ขยายความหน่อยครับว่าเสียงโอนี่ช่วยอะไรครับ
เสียงโอจริงๆก็คือจะเป็นเสียงโทนต่ำนะครับ
โทนต่ำครับผม
เป็นโทนต่ำก็คือบอกแล้วจะเป็นเสียงที่เกิดจากท้อง
ครับ
นะครับถ้าทุกคนก็สามารถที่จะจับลองที่จับที่ท้องดูก็ได้นะครับผมขออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลองหายใจเข้านะครับทางปากทางจมูกลงคอลงอกลงท้องกั้นเอาไว้นะครับลองคุณชิดลองดูก็ได้ลอง
ครับผม ครับผมได้ครับ
อย่าเพิ่งออกไมค์ก็ได้นะครับ <laughs> โอเคออกครับโอ โอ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 
โอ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 
มีการสั่นสะเทือนไหมที่ท้อง
ใช่ครับเพราะว่าเรากักลมเอาไว้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราก็ควบคุมลมรวมทั้งเสียงจากท้อง
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าเสียงโทนนี้คือเรามีการวิจัยของหมอวัลลภเองก็ตามนะครับแล้วว่าเสียงโอเนี้ยมาจากในบริเวณช่วงล่าง
อ๋อ ครับผม
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าออกเสียงโอแล้วเนี่ยครับก็จะช่วยบำบัดในเรื่องของ
จะมาจากท้อง
ท้องแน่นอนอาการอะไรบ้างครับที่ชัดเจนเลยครับที่จะสามารถช่วยบำบัดได้
ครับ ของผมเองก็คือเป็นเรื่องของกระเพาะอาหารชัดเจนที่สุดครับ
กระเพาะอาหาร อ๋อก็พูดง่ายๆคือว่าถ้าเรารับประทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเป็นกรดไหลย้อนนะครับการออกกำลังกายที่ท้องการบำบัดตรงนี้ก็
การใช้เสียงโอใช่ครับใช้เสียงบำบัด
จะช่วยบรรเทาได้
ได้ครับ
ครับอ่ะ
ต่อมาเสียง R ครับเสียงที่อกนะครับคุณ
เสียงที่สองครับ
อา อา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 
ยังไงครับพี่สุริ
โอเคครับเอาผมเสริม
อ่ะครับ
โอเคก็คือจะออกจริงๆถ้าลอง